ดีค่ะ
พี่นกครับเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมจะได้ไปเขาดาวน์ที่
โอ
พัทยาเลย้ไหมปีนี้
ย พี่ก็เป็นขาคอนเสิร์ตนะถึงจะอายุขนาดนี้แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยจะได้ไปแบบ ชาร์จพลังตัวเองแล้วก็ยิ่งแบบเขาดาวพัทยาของโมโนเนี่ยเขาจะแบบสนุกเนาะหลายปีแล้วที่เราดูถ่ายทอด
อืม อ่าฮะ
ปีนี้เราจะไปอยู่ตรงนั้นด้วย
อ่าฮะเพราะเราจะไปเปิดบูธไหมฮะ
เราไปเปิดบูธด้วยแล้วเราก็ไป dance ด้วย
อ่าฮะแต่มันมีเป็นแปลกใหม่ไม่ได้ที่ต่างจังหวัดมีแบบบูธดาราใน
ค่ะ
festival ใหญ่ ขนาด
เออจริงๆแล้ว ก็คือจริงๆแล้วกับงานคอนเสิร์ตนี้นะปีนี้เป็นปีแรกที่เขาจะมีบูธดาราเข้าไปเสริมนะคะก็คือพี่ก็ว่ามันก็จะได้ความคึกคักดีอะไรที่ทำให้เราสนุกสนานอะไรที่ทำให้ภาพลักษณ์เมืองภาพลักษณ์ประเทศถึงแม้จะอยู่ในช่วงของการไว้อาลัยแต่ว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ปี อืม
ยังสำคัญเราอย่างที่เมื่อกี้ ท่านผู้ใหญ่พูดบนเวทีซึ่ง พี่ว่า เพื่อให้ทุกคน อะไรอะได้รับการกระตุ้นเศรษฐกิจกันไป
อืม
พร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเป็นเรื่องดี
อืม
ค่ะแล้วก็ ในช่วงปีใหม่เราก็จะได้รับพลังงานดีๆไปฟังเพลงให้สดชื่นไปรับ
อืม
energy ดีๆกัน
เพราะว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ใช่ใช่
ทั้งต่างชาติต่างชาติก็หลั่งไหลเข้ามาเยอะมาก
ใช่ค่ะมันแล้วก็ชาวต่างชาติก็จะเป็นจุดที่ชาวต่างชาติเข้ามาเยอะมากเนาะซึ่ง
อืม
ก็ดีค่ะที่ว่ามันได้ประโยชน์กับพื้นที่แล้วก็ได้ส่งความสนุกสนานให้ทุกคนได้สดชื่นช่วงปีใหม่อะรับพลังดีๆตอนปีใหม่เดี๋ยวส่งไปปีต่อไปโปรกัน
อืม
แข็งแรงแข็งแรง energy ดีๆกันสาธุขอให้ทุกคนได้รับพลังนั้น
ที่เราจะขายของไปด้วยเต้นไปด้วยไหม
พี่
เออ
พี่เต้นเมื่อกี้อยู่หน้าเวทีพี่ก็
เราเป็นสายผ่อนคลายใช่
เต้นด้วย
เต้นตลอด
ใช่ใช่ เราเป็นสาย
อายุเกินหรือเปล่า
ไม่ได้ขายของได้เต้น
ไม่อะสนุกค่ะได้
อ่าฮะ
พี่ว่าบรรยากาศตรงนั้นนะมันก็ทำคงทำให้เราลืมแก่อะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออคึกครื้นนะครับ
ใช่
อืม
คึกครื้น
ค่ะ
เอออย่างตัวพี่นกเองเนี่ยแบบด้วยความฝันความสุขของตัวเองอะไรอย่างไรบ้างในแบบฉบับ
อืม
จริงๆแล้วพี่เป็นคนมีความสุขง่ายมาก
อืม ค่ะ
ก็จะอยู่กับ อะไรหมูหมาแมว
อ่าฮะ
แล้วก็พยายามมองทุกอย่างด้วย mindset ที่ต้องปรับตัว
อืม
ทุกอย่างมันยากหมดอะตอนนี้มันไม่มีอะไรง่ายเลยเนาะ
ใช่กดดันหมดเนาะ
เราต้องพยายามนึกถึงว่า เรายังโชคดีกว่าคนที่หาดใหญ่ใช่ไหมเวลาที่เราเหนื่อยอะเราจะแบบว่าโอ๊ยสงสารเขาจังเลยเราเห็นเขานั่นแหละเขาลำบากจริง
อืม
อืม
เราอย่านึกแต่ว่าตัวเราลำบากอะไรอย่างเงี้ยอะไรแก้ไขตรงไหนได้ค่อยค่อยค่อยแก้มันไปทีละจุดแต่ดูคนที่เขาลำบากจริงๆเขาลำบากมาก
เพราะทุกวันนี้หลายๆด้านมีภาวะกดดันในทุก
ใช่
หลายสิ่งหลายอย่าง
topic เลย
ใช่หลายอย่างทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องความยากในสังคม สแกมเมอร์
เออ
หลายๆใช่ใช่
หรือเอ้าอุทกภัยวินาศภัยที่ว่าตอนนี้เราต้องอยู่แบบ ตัวเราแข็งแรงก่อนนะเริ่มที่ตัวเราเริ่มที่ตัวเราให้เราแข็งแรงก่อนแล้วก็จะได้พยายามเป็นคนที่มีสติ
อืม
เราจะได้ค่อยๆประคับประคองตัวเราแล้วก็คนรอบๆข้าง
อย่างหลายคน
พูดถึงตัวเราแข็งแรงตัวเรา
โรคภัย
ความแข็งแรงของตัวเราครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ มีช่วงก่อนหน้านี้ที่มีเรื่องของแพนิคใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือแบบดีขึ้นอ่ะเพราะว่า
อ่า
อ่ะ
วันนั้นอาจจะแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้ปุบปับแต่ว่าตอนนี้เราก็คือเหมือนเราจะต้อง
อืม
เตรียมตัวแล้วล่ะเตรียมตัวตลอดจริงๆพี่เป็นคนมียงมียาอยู่กับตัว
ครับผม อืม
แต่ว่าวันนั้นก็นั่นแหละแพนิคมันจะมาได้แบบไม่รู้ตัวก็ขอบคุณที่หลายๆคนเป็นห่วงแต่พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
แต่ก็ที่คนรอบข้างคอยพยายามสังเกตพี่นกอยู่ตลอดเวลาแล้วด้วยแบบนี้
ใช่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 ก็
หลายคน
คนรอบข้างก็ตอนนี้คนเป็นเยอะนะคะคนเป็นเยอะกับไอ้ พวกอะไรทางความรู้สึกแบบนี้ความเครียดอะความเครียดมันกระตุ้นเราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พี่ก็จะพยายามไม่รู้ว่าพี่ก็ไม่อยากเป็นอะไรที่พี่อ่อนแอแล้วพอดีก็คนรอบข้างก็ช่วย
อ่า
แต่หลายคนก็
กันดูแล
เป็นห่วงนะจากสถานการณ์นั้นเพราะมีคลิปออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
ใช่
อืม
ห่วงเยอะมาก
อุ้ยคลิปนั้นแก่มากเลย
โอ้
<laughs> ซึ่งแบบว่าจริงๆก็ คือพอเรารู้ตัวปั๊บเราก็ขอลงจากเวทีแล้วเราก็เหมือนไปนอนพัก
ครับ
อ่าฮะ
นิดนึง
แต่หลายคนก็บอกว่าโรคนี้หลายๆคนก็เป็น
เป็น
และเจอเยอะมากเด็ก
เป็น ต้องระวังนะคะตอนนี้ก็เป็นกันทั้งอายุน้อยๆที่บางทีเด็กก็รับแรงกดดันจากหลายๆทางในเรื่องในสังคมเรื่องการเรียนการจะต้องไปต่อของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ยุคใหม่นี่เป็นเยอะ เขาด้วยเนาะ
พี่ว่า อะไรที่มันช่วยกันทำให้มีความสุขได้ก็ช่วยช่วย
อ่าฮะ
กันทำให้ จิตใจ soft ๆเนาะ
จิตใจนะสำคัญสุด
รอยยิ้มง่ายที่สุดเลยเมืองไทยเราเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เราคือรอยยิ้มเรา
อ่าฮะ
welcome ชาวต่างชาติแบบ เข้ามานะคะเจอคนไทยนี่น่ารักมาก
แต่พี่นกตัวพี่นกเองก็ยังปรึกษาแพทย์อยู่สม่ำเสมอใช่ไหมครับทีนี้หลายคนเขา
ค่ะ ยัง
ไม่อยากไปพบแพทย์
อุ้ยต้อง จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นบ้านะคะ <laughs> เราเป็นอะไรที่เราอาจจะเครียดไม่รู้ตัวเราอย่า ไปคิดว่า คือถ้าเป็นน้อยๆแล้วก็ฮีลได้อะมันจะดีแต่ว่าถ้าเราเริ่มเป็นเยอะเนี่ยเราก็ปรึกษาคนที่เขาเชี่ยวชาญเขาแพทย์ซะ ใดๆจากตั้งแต่ตอนที่น้อยๆอย่าไปรอสะสม
จริงๆก็คือควรจะพบแพทย์ดีกว่า
ใช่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 แล้วคือสิ่งที่สำคัญคือต้องรู้ทันอารมณ์ด้วยบางทีเราอารมณ์เราสวิงแบบไม่รู้ตัววันๆค่ะ
ผมเอาพี่ต้องขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งครับผมแม่จิ๋มมายุรฉัตรครับผม
อือฮึค่ะ แม่จิ๋มจริงๆแล้ว ข่าวที่ออกมาก็คือต้องขอบคุณทุกคนที่ส่งความห่วงใยไปให้ครอบครัวอาจิ๋มแล้วก็ตัวอาจิ๋มนะคะ จะบอกว่าอาจิ๋ม พวกเรารู้กันสักพักแล้วค่ะสักพักใหญ่ๆแล้วว่าอาจิ๋มไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็สลับกันไปเยี่ยมให้แกแบบ ไม่เหงาจริงๆแล้วไม่มีคำว่าเหงาคือครอบครัวดูแลดีมากน้องจ๋าน้องเจษดูแลคุณแม่อย่างดีแล้วก็ยิ่งมีหลาน มาดูแลแต่ทีนี้เนี่ยอาการทางสมองเนี่ยกว่ามันจะปรากฏเนี่ย
ครับ
มันไม่รู้อ่ะมันไม่ใช่เป็นแผลอ่ะ
ไม่เห็นไม่ใช่ว่าเห็นเลย
มันก็เลย ใช่ใช่เราก็นึกว่าแกสโลว์ลงเพราะว่าวัยแต่ว่า ก็เนี่ยแหละค่ะถึงบอกว่าอาการทางสมองหรือว่าอะไรใดๆเนี่ยมัน เดี๋ยวนี้มันเป็นกันได้ง่ายนะพวกเราก็ต้องเริ่มจากดูแลตัวเองกันแล้วก็ สำหรับพี่จิ๋มมาพี่จะบอกว่า ขอบคุณนะคะที่ห่วงใยแล้วก็นึกถึงพี่แล้วส่งความห่วงใยไปแต่ว่าพี่จิ๋มอยู่ในความดูแลของครอบครัวอย่างดีเลยค่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนพ้องพี่น้องก็ไปเยี่ยมอยู่เสมอเสมอ
ซึ่งก็คืออาทิตย์ตัวอาทิตย์เองก็ยังเรียกว่าร่างกายก็ยังแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากเพียงแต่ว่า ความสโลว์ของอาการมันอาจจะเป็นวันๆไป
ครับ
แล้วแต่พักผ่อนมากน้อยซึ่งถ้าใครที่มีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านแล้วเริ่มจะมีอาการแบบนี้หรือว่ามีอยู่เนี่ย
เป็นแบบ
ก็ฝากความห่วงใยไปถึงแล้วก็คือช่วยๆกันดูแลเพราะจริงๆแล้วดูแล ผู้ใหญ่ ก็ไม่ง่ายเนาะ
มีความอันตรายไหมครับในสังคมของเราที่เราเห็น
มีความอันตรายไหมจริงๆต้องมีคนอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาค่ะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าในจังหวะไหนแกจะมีความ เหมือน มันต้องมีคนใช่ใช่มันต้องมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลา
หลง แล้วก็กังวลเรื่องการออกนอกบ้านด้วย
ใช่ เขาจะแบบไม่อยากออกไปเป็นภาระใคร แล้วก็เลยไม่ออก
แล้ว อย่างนี้พอเราเจอแบบโรคแบบนี้มันเป็นกัน ง่ายๆ
กลัวสิ
ทีนี้ ตัวเรา
กลัวสิ60แล้วนะ
เออ
กลัวสิคะก็พยายามก็เนี่ยเริ่มที่ตัวเราก็พยายาม ดูแล ใจดูแลร่างกายอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันจะเป็นมันก็ห้ามไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่า ดูแลซะดีกว่าไม่ดูแล
โอเคขอบคุณครับ
จ้ะขอบคุณนะคะ
แล้วเดี๋ยวให้น้องเก็บภาพก่อนนะครับ